We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับตั้ม AutoLift Tech นะครับ วันนี้ผมมีนวัตกรรมตัวใหม่นะครับสำหรับรถยนต์ Mazda CX-5 นะฮะตัวใหม่ All New Mazda CX-5 นะครับคันนี้เข้ามาทำอะไรที่ AutoLift Tech นะฮะ คันนี้เข้ามาอัปเกรดชุดประตูท้ายไฟฟ้านะครับตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการทำงานให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เริ่มต้นนะครับเราสามารถสั่งเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่ห้องโดยสารนะครับเพียงแค่เรากดปุ่ม ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทั้งเปิดและปิดให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ สั่งเปิดและปิดในห้องโดยสารได้นะครับ ต่อมา ที่ตรงฝาท้ายนะครับก็สามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับเรากดที่เดิมของรถได้เลยนะครับเพียงแค่กดปุ่มอย่างนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งปิด ที่ฝาท้ายได้ตรงนี้เราจะบิวสวิตช์ปิดมาให้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่แน่นอนที่รีโมทเดิมของรถนะครับรีโมท Mazda นะครับสามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งปิดที่รีโมทแล้วก็ ทดสอบระบบ Jam Protection ให้ดูด้วยนะครับกันหนีบนะครับ นี่นะครับมีระบบกันหนีบนะครับเต็มรูปแบบนะครับ หลายคนถามว่ากุญแจ spare ที่ไม่ได้เอามาเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้เลยนะครับ โอเค ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ สำหรับรถยนต์ All New Mazda CX-5 รุ่นที่ยังไม่มีประตูท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถเข้ามาอัปเกรดได้ที่สำคัญไฮไลท์ของคันนี้เพิ่มออปชันใช้เท้าเปิดปิดนะครับผมสาธิตให้ดูนะครับ เพียงแค่ใช้เท้าแกว่งไปตรงบังชนท้ายนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ และยังสั่งปิดได้ด้วยเท้านะครับผมใช้เท้าอีกทีนะครับ ใช้คำว่าตอบโจทย์มากๆนะครับใครที่ออกรถยนต์รุ่นนี้ออกมานะครับสามารถเข้ามาอัปเกรดระบบได้นะครับที่ AutoLift Tech นะครับยังมีรุ่นต่างๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Pajero Sport นะครับหรือว่าจะเป็น CRV G4 นะครับ ก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ CHR ก็มีนะครับ Mazda CX-3 Mazda 3อีกหลายรุ่นเลยนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ Pajero CRV ก็ติดได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมรีวิวนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทาง Facebook นะครับ AutoLiftTech YouTube หรือว่า Line @AutoLiftTech หรือว่าโทรตรงมาที่ผมก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี ครับ
We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the